3 วิธีเช็คยางของเราเป็นโรคพร่องสารอาหารหรือไม่ พอดีมีพี่ท่านหนึ่งนะครับ ถามเข้ามานะครับ ว่ายางพร่องสารอาหารเราจะดูยังไง มันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่ามันจะพร่องสารอาหารได้ยังไง ใครจะมากล้าใส่ปุ๋ยเท่ากับฉัน ฉันเนี่ยใส่ปุ๋ยกระสอบแล้วเกือบ 2,000 ฉันก็ซื้อมาใส่ที่จริงนะครับ ปุ๋ยราคาสูงนะครับ ไม่ได้แปลว่าปุ๋ยจะต้องมีธาตุอาหารครบนะครับ ส่วนมากนะครับ ปุ๋ยที่ราคาสูงๆน่ะธาตุอาหารไม่ค่อยครบหรอกครับ ส่วนมากมีแต่ธาตุอาหารหลัก ปุ๋ยที่ต้นยางพาราต้องการที่สุดนะครับ คือปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบ ต้นยางพาราต้องการกินอาหารที่พอดีพอเหมาะและกินอยู่เป็นประจำนะครับ ไม่ได้ต้องการธาตุอาหารสูงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราใส่เฉพาะธาตุหลักมันก็จะขาดธาตุรองธาตุเสริมใช่ไหมครับ และวิธีการสังเกตครับ สังเกตง่าย ๆเลยครับ วิธีการที่หนึ่งครับคือ ให้เราสังเกตว่าต้นยางของเราถ้ามันต้นโตๆแต่น้ำยางออกมาไม่สมศักดิ์ศรีนะครับ ต้นเบ้อเร่อนะครับ แต่ออกช้อนเดียวอย่างนี้นะครับ อันนี้แหละครับคือยางพร่องสารอาหารครับ ก่อนหน้านี้สารอาหารอาจจะมีอุดมสมบูรณ์นะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ อาหารมีอาหารเก่ากับอาหารใหม่นะครับ แต่ปัจจุบันนี้อาหารไม่เหลือ หรือว่าเหลือน้อย ไม่เพียงพอที่จะให้ต้นยางนำมาใช้สร้างน้ำยางให้ได้มากๆ ต้นยางของเราจะออกน้อยนะครับ และ DRC ของน้ำยางนะครับ จะต่ำครับ คนที่ขายน้ำยางสดนะครับ จะรู้ DRC ของน้ำยางของตัวเองอยู่ทุกวันนะครับ เมื่อเวลาเราเอาไปขายนะครับ คนซื้อเขาก็จะบอกนะครับว่า DRC ยางของเราเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าต้นยางอายุโตๆแล้ว DRC ต่ำกว่า 29 ถือว่าต่ำมากนะครับ มาตรฐาน DRC นะครับก็คือ 30 ถึง 45 นะครับ ถ้าต่ำกว่า 29 ลงมาแสดงว่า DRC ต่ำมากนะครับ ต้นยางถ้า DRC ต่ำแสดงว่าพร่องสารอาหารครับ และอย่างที่สองครับ ต้นยางมักจะไม่ต้านทานโรค ต้านทานลมครับ ต้นยางมักจะไม่แข็งแรงครับเพื่อนๆครับ มักจะป่วยง่าย หายยากนะครับ อันนี้เราสังเกตดูได้เลยนะครับ ถ้าต้นยางของเราเป็นโรคหักง่ายนะครับ ลมมานิดๆหน่อยๆก็หักนะครับ อันนี้นะครับ แสดงว่ายางของเราไม่ค่อยแข็งแรงเลยแหละครับ ถ้าต้นยางที่แข็งแรงนะครับแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์นะครับ มีแคลเซียมเยอะนะครับลำต้นเขาก็จะแข็งนะครับลำต้นก็จะแข็งกิ่งก็จะแข็งนะครับ และอย่างที่สามนะครับคือให้เราสังเกตดูที่บริเวณกิ่งบริเวณใบครับ จะไม่ค่อยแทงกิ่งนะครับ จะทิ้งกิ่งครับ จะเป็นกิ่งแห้งแล้วก็ใบเล็กลงนะครับ ใบเล็กใบไม่อุดมสมบูรณ์นะครับ ใบมักเป็นโรคนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ แผลที่เรากรีดนะครับ เนื้อเยื่อที่เรากรีดไป เขาจะไม่ค่อยซ่อมตัวเองครับ หรือว่าซ่อมช้ามากนะครับสามวิธีนี้ครับ เราเอาไปเช็คดูได้เลยครับว่ายางของเราพร่องสารอาหาร หรือไม่พร่องสารอาหารครับ